สวัสดีครับทุกๆคนครับ สวัสดี staff ทั้งสี่ท่านด้วย
ไม่ ไม่ไม่
อ่ะ
ไม่
ครับไม่ครับ ทุยไม่ใช่ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์ staygrean Minecraft หรือ mcsg นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราทั้งสี่คน staff ทั้งห้าคนรวมผมด้วยนะ ก็จะไปลงดัน Marvelous กันวันนี้เป็น dungeon ที่เพิ่งถูกสร้างเมื่อเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ เป็นการบ้านครับโดนโดนด่ามาว่าต้องทำงานให้เสร็จนะครับ
เย่
ผมก็ตอนแรกกะจะลงออฟวิเลียนนั่นแหละ แต่วันนี้นี่เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยก็เลยจำเป็นต้องไป Marvelous กันก่อนทั้งนั้นเนี่ย ทีมงานทุกคนมึงทำอะไรกันอยู่ตัวนู้นไอ้ก้อย ออกทางนี้ดิ
อะ
เออนี่นี่นี่
เฮ้ยผมผมไม่มีบัตรเข้าอ่ะ
ไม่มีกรรมแล้ว
อ่ะพี่ก๊อฟหนูแบ่งให้ หนูมีสองชิ้นสุดท้ายในชีวิต
<laughs>
อ่าสวัสดีสวัสดี
นี่นี่หลังหลังหลัง
ไหน staff สวัสดีหน่อย staff staff ออกสวัสดีครับ
โอ้เนี่ยนะสอง
ดีจ้า
อ่า staff ดูเบอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
staff ลิตเติ้ลฟิงเกอร์สวัสดีครับ
อันยังไงเตโย
ไทยก็ได้นะคุณเอ่อไอซิล็อกสวัสดีครับ
คุณเป็นใครครับ
ไปครับลงได้กันครับ
<laughs> โอ้ยเดิน เดินหนี
ลงได้กันครับถ้างั้น
เออ
ไป
อิชิโซ
ชึบโอ้โหโอ้โหอือหือแล้วเข้ามาเจอซอมบี้ไล่ตบตอนนี้เด็กๆช่วยด้วย
เด็กๆไปเด็กๆวิ่งไป
อย่าลืมจอยปาร์ตี้นะครับซอมบี้วิ่งไล่ผมอยู่ใครได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เจริญพร
ปาร์ตี้อะไรอ่ะลุงเต้
ปาร์ตี้หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งปาร์ตี้
เฮ้
เย่
ปาร์ตี้จอยใส่ชื่อพี่เลยไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์ครับ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไปก้อยไปยายามันโดนก้อย
อย่าปาก้อยไปปาบอสไปปาบอสเด็ก
เอาละ
อันนี้
เด็กตัวน้อยเนี่ยไม่ต้องปา
อันนี้เป็นอันนี้ อันนี้ดันมาเวลัสคนสร้างก็คือใครนะ
จริงๆ
The Little Finger ใช่ไหมกับเอ่อดูเบอร์อาเกีย
กับไอซิล็อกอ่า
นะครับไม่ใช่แล้วคุณก๊อฟอยู่เมืองไหนก็ไม่รู้อ่าแล้วใครมา
ใช่ค่ะ
แมว
เสกแมวในดันวะ
แมว
ไม่รู้ใครสร้างอะลุงหน้าตาดีมากบอก
แมวมัน
อ่า
เลยคนสร้าง
ทุยนะนี่นี่ก็เป็นชั้นแรกนะครับชั้นแรกอย่างที่เห็นนะสภาพก็อยู่ค่อนข้างอ่ามืดมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อันนี้ผมปรับอ่าคุณภาพของ brightness ให้เป็น bright แล้วนะก็ก็ใช้ได้อยู่นะ
นั่นแหละฮะน้องไบร์ท
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมไม่ใช่คนละไบต์ฮะถ้างั้นเราไปชั้นสองกันเลย
เต้ ไปเลยคุณเต้ผมยังไม่ไป
ไปไปครับไปด้วยกันครับอย่าบังป้ายสิครับ
คนคนมันเยอะ <laughs> คนมันเยอะอะ
อ๋อ
รีเดย์อยู่ครับภูดาวอยู่ครับ
ครับเดี๋ยวอนุเบอร์ไปก่อนก็ได้ครับ
ครับเชิญเชิญผู้สูงอายุก่อนครับ
เดี๋ยว เอาได้ได้ครับ
ช่วยด้ว
นี่ก็เป็นชั้นสองนะชั้นสองก้อยไม่ใส่เกาะมาแล้วก้อยจะไปรอดไหมนะมานี่ดิ
ย หนูแค่รองเท้า
มานี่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 ก้อยมานี่ สิทธิกรอยู่ตีเดียวไปเนี่ยเดี๋ยวฟันโดนพี่นะ
ให้ให้สตาร์ทไปก่อนให้สตาร์ทไปก่อน
เออไม่ไม่ให้ผู้เล่นเดินก่อนดีแล้วมันจะได้ลากลากไปก่อน
เออไปเลยไปเลยผู้เล่นไปเลย
เอ้าชิบหายแล้วผู้เล่นมันไปก่อน
ไปเลยไปเลย
งานก็เข้ากลัวสิ
ห้ามยุ่งกับบอสนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยแท็กช่วยด้วย
ลุง
กูไม่ตี กูจะไม่ตอบโต้
ไม่ใช่ผมเป็นตัวล่อดิ
ช่วยกูด้วย
โอเคไปแหละ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย
ก่อนครับ
เออ ใครก็ได้ตบมันที เฮ้ยชั้นหนึ่งมาได้แล้วชั้นหนึ่ง
มันบังป้ายคุณเต้
อย่าบังดิอย่าบังดิ
ออกออกไปก่อนออกไปก่อน
เฮ้ยให้ ให้ทีมงานเข้ามาก่อนให้ทีมงานเข้ามาก่อน
ไอ้พวกขยะเนี่ยไปทีหลัง
ให้ทีมงานไปก่อน เฮ้ยยุกิคุบกันหน่อยยุกิสักนะคุบกัน โอ้โหแล้วนั่นใครนั่นวราวุธอือหือสองลุมหนึ่ง
หนูจะบอกว่า ใครที่ใครที่ slash spawn นี่ลำบากมากอะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบตัวเองอยู่ใน The Maze Runner อะ
notynote วางยาวที่สเปา อุ้ยอุ้ย
หนูนี่เงิบไปเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนตบอุ้ย
ลุงหนูตายแล้วอะ
มัน มันเกิดอีกแล้ว มาเองก้อยมาเร็ว ช่วยด้วยเตชิดช่วยด้วย ชั้นสามมีใครอยู่วะเนี่ย
คงต้องขอใช้คำว่า ขอทางหน่อยค่ะหนูขอไปก่อนได้ไหมคะ
มาแลนอันนี้บอสเหรอ
เดี๋ยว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  ใครใครอยู่ชั้นสามมั้งเนี่ย
ผมผม อยู่ชั้นไหนไม่รู้
เอาชิบหายแล้ว
ไอ้ชั้นที่มันมีลาวา
ไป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 ชั้นต่อไปอ๋อชั้นใกล้ใกล้ถึงแล้วนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครก็ได้ขึ้นขึ้นตามมาหน่อยเร็ว หมอนเยอะมาก โอ้โห
อ้าวผมผมบอสแล้วอะ
แม่โจ้ผมไปแล้ว
ขอไปก่อนได้เปล่า
ผมวิ่งกันนะ
ผมไปแล้ว
อ้าว
<laughs>
ผมไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผมผมวิ่งเล่นกับบอสอยู่
พี่ก้อยหายไปไหน
นี่นี่ก้อยก้อยก้อยหน้าดันแล้วเนี่ยหน้าดันบอลแล้วก้อยเร็วก้อย
อ่าโอเค
เอื้อ
ใครทำอะไรเนี่ย
เอื้อ พี่ก้อยใส่เกราะเถอะ
เฮ้ย
ผม
อะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ก่อพี่ครบนะเว้ยออกทำไมพี่ตายวะ
อ๋อ skill บอสมัน
skill แรงมากเลยอ่ะ
เอาเมื่อกี้บอสใช้เหรอ
เราเลี้ยงอยู่เลย
ผมนี่อึ้งไปเลย
โอ้ผมนี่โคตรอึ้งอ่ะ
<laughs>
แอปเปิลทองก็ยังกินติด
หนูนี่
status อยู่เลย
หนูนี่
อ๋อ skill ไม่นับเกราะ
ยังขายตั๋วอยู่หน้าดันเลย
เหรอ
อ่า skill นับที่หัวใจ
ทำไม skill มันโหดเยี่ยงนี้
เฮ้ยเฮ้ยสองต่อสองอะไรทะลึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนบอสมัน
ครับไป
skill <laughs> ย้ายที่ดีกว่า เอาเวนสักตามอีก <laughs>
ตรงเราต้องแย่งก้อยฮะแย่งก้อยเข้า ใครมันเข้าไปแล้ววะ
อันนั้นแย่งเลย
หนูเอง
อันนั้นแย่งเลยหืนไม่ได้
ก้อยแย่มาก มึงให้ตัก
โอ้ลุงลุงกากไง ลุงลุงหนูกลับคำลุงรีบมาหาหนูได้
กูไม่ไปแล้วไอ้ยูกิมึงอยู่ตี้เดียวกูปะเนี่ย
ก็ผมมาช่วยแล้ว
ดีมาก
ไอ้แท็กมึงวิ่งผ่านไปเลยแท็กอย่าไปช่วยมัน แท็กวิ่งผ่านไปเลยแท็ก
ไปครับผมต้องคุ้มกันนะครับ
เหมือนก้อยซะ
เฮ้ยอย่าอย่าอยู่ติดกันเดี๋ยวตาย
แท็กอย่าทิ้งพี่ไป
อืมกูลากออกมาให้เห็นไหม โคตรเมนอะลากออกมาแค่ตัวเดียว <laughs> ที่เราไม่ชัดโชคเอาเอง
ขอก่อนขอก่อนไอ้พวกรักเดี๋ยวเข้าไป
ก็ลากเข้า
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
ขอโชคดีพี่เดช
จิบหายกูก็หนีดิกูอยู่ กูอยู่ทำไมยูกิช่วยดีเออเอ้ยยูกิแม่งเทพว่ะเออให้ยูเรายืนเฉยๆให้ดูยูกิมันตี เออแม่งโอ้โหตีแป๊บเดียวอ่ะแม่งกูตีตั้งนานกว่าจะตาย
พี่ก๊อฟช่วยด้วย
อ่ะ พี่อยู่ชั้นบอสก้อย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยหนูรอดตายแล้ว หนูรอดตายแล้ว
<laughs> เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่สยบสยบบอสไว้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูกิยูกิไอ้กูเข้าไปก่อนยูกิไอ้กูเข้า ขอกูเข้าก่อนเออ
นั่นละนั่นละ
อย่าอย่ายุกิเมินลุงเต้ซะ
ก้อยนะก้อยนะ
อะไร
ไอ้ต่อไปเรา อีกรถตบทำไมพวกนี้
เส้นเส้นเส้นบอสเส้นบอส
กูเห็นกูเห็นสภาพซอมบี้ข้างหน้ากูก็ไม่อยากเข้าเลย
ใครที่ลงดันนะคะอย่าลืมเข้าตี้ลุงเต้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะตบกันเองนะ
เฮ้ย เฮ้ยจอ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  เข้าได้แล้วเว้ย ก้อยมาทำไม
มันเบอร์ไปไปนู่นกันไปอยู่นู่นกันอยู่นู่น
โหลุงหนูหน้าตาดีไง
ยา
ดูลุงหนูมือเปล่าหนูก็มาถึงนี่ได้อะลุง
เต้เข้ามาเดี๋ยว เต้เข้าห้องมาเลยพี่จะทำการป้อนอาหารให้บอสกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรอออกซิตี้ก่อนออกซิตี้มายังไง
ถึงกันแล้วเนี่ยจะเข้าห้องสี่แล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวเรารอออกซิตี้ก่อนแล้วคุณก๊อฟอ่ะคุณก๊อฟอยู่ไหนครับเอาคุณก๊อฟอยู่
ออกออก
ผมอยู่กับ
ในห้องแล้ว
นั่ง
บอสเนี่ย ผมอยู่กับบอสเนี่ย
ให้อาหารเลยครับ
ออกออกต้องนั่งเครื่อง
ไปครับผมไปไปไปเข้าห้องบอสเลย
โอเค
ทยอยเข้าห้องเลย
เนี่ยทำมันนิ่งกันได้จริงด้วย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน skill เราตายหมู่ด้วย
อุ้ย
เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ โอ้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งทำอะไรมัน
ก้อยขึ้นมาก้อยขึ้นมานี่ก้อยขึ้นมานี่
เจ็บมะเนี่ยบอส
ก้อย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  ผิดทางก้อยพี่อยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยขอพี่เข้าไปก่อนขอพี่เข้าไปก่อน
ตายแล้วมัน
พี่เข้าไปถ่าย
หนูมองไม่เห็น
เดี๋ยวมาที่กระบัง
ไปไปไป เฮ้ย
ออกทำอะไร
ทำไมบอสเป็นเงี้ย
อ๋อให้อาหารเดี๋ยวพี่
อ๋อ
ออกทำอะไรออกออกทำอะไร
กระโดดกระโดด
ตีเลยตีเลยตีเลย
ทำที่ไหนไม่ได้ทำ
อ่ะค่าค่าคุณเต้จัดเลย
ตีเลย
บอสมันทำ
ตีเลยตีเลย เออเราก็จะยืนดูเฉย
ตายแน่ตายแน่
เรายืนดูเฉยพอ อุ้ย
ทำไมก็มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อุ้ย ก้อยกินยากินนมมาก้อยกินนมอุ้ยอุ้ย skill อุ้ย
ไม่มี
skill
ผมนี่อึ้งเลยมองไม่เห็น
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย กินนมกินนมหาย
นี่ผม reset ล้วนๆปั๊บ
บอยมันกวนตีนนะ <laughs> อุ้ย นั่นโดนทั้งแมปป่ะน่ะโอ้ไม่โดนโดนโดนแค่คนที่โดนพุ โอ้ยแล้วตอนนี้อ้าวบอสล่องหนบอสกวนตีนแล้ว อุ้ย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 โอเคตัดโดนตกใจหมดเคี้ยวบอสตี อืมแล้วตอนนี้เด็กๆวิ่งไล่อ่าวหากันแล้วมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยปายาฮิวให้ไหนไหน ไหนไหนคนบาดเจ็บ นี่สาย support ไอ้เคียดโดนอือหือ นี่
บอสจะตายแล้วฮิวบอสเร็ว
กิน ฮีบอสฮีบอสหิวฮีบอสแป๊บหิวหิวเอ้
จะตายเร็วเกิน
ย ฮิวบอสฮิวบอส อุ้ยติดยาอะไรวะเนี่ย อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้บอสเกี้ยวกาดมากบอกเลย แล้วบอสตายยังไง
บอสไม่ตายแต่หนูอะตายแล้ว
อ๋อชัดเจน
จีจีก้อย ลาก้อย แล้วเล่นโอ้โหลุมกันอือหือ อ้าวมันอินวิแล้วอินวิ อือหือแล้วนั่นลุมลุมมันนะ บอสโคตรแสบ อือหือแล้วตายแล้วครับ
ตายแล้ว
อ่าเจ้าเมืองเป็นคนฆ่าได้นะครับ
ผมผมได้ bedrock ผมได้ bedrock
ไม่ใช่แล้วไหนได้ของรางวัลอะไรบ้างได้ได้อะไรบ้าง
ของรางวัลที่ได้นะครับในครั้งนี้ก็คือไข่วัว แล้วก็ กับ spawn monster อะไรก็ไม่รู้
วันนี้พวกผมกับสตาฟทั้งห้าทั้งสี่คนรวมเป็นห้าคนรวมผมด้วยก็ขอลาไปก่อนวันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใน ดันเจี้ยนหน้าแล้วกันครับบ๊ายบายครับ
ไปจ้า
ไปจ้า